ใส่รองเท้าใส่รองเท้าดีๆซึ่งนี้ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้ว เหลืออีก8 สำนัก <laughs> โอเคไหมครับด้านหลัง โอเคไหมครับ
ให้ผมชอบแซวเขาว่าเป็นเกาหลีอีสานนะครับกับพี่อาร์ เขาแบบว่าไปไหนตอนนี้ตัวติดกันมากนะครับก็นั่นแหละครับ จริงๆผมก็ชอบไปเที่ยวพี่อาร์อยู่แล้วเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปกับเขานานละคิดถึงครับผมกลับไปด้วยกัน หน้าร้อนเหรอครับง่ายๆเลยครับอาบน้ำบ่อยๆ
อ่ะเอาละครับมา
แล้วก็
ช่วงนี้เวลาที่ทุกท่านรอคอย
นั่นแหละครับ ถ้าตัวดำก็
เสียงปรบมือให้กับพี่ปอมแปมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ไม่เจอกัน1 ปีผมสั้นลงไหมครับพี่
เท่าเดิมค่ะ
เท่าเดิมนะฮะครับ
อะไรคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเป็นธรรมเนียมนะครับพี่แปมขึ้นมาต้องได้ดอกไม้ก่อนนะครับ ดอกไม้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 มาดอกไม้มา
นี่เหรอ เอานะคะเป็นดอกไม้จันทร์นะคะวางแล้วก็ลงไปรับถืออนุสรณ์ฝั่งนี้นะคะ
พี่แปมอย่าลืมค่าเชียร์ค่าเชียร์ค่าเชียร์
ครับผมสวัสดีครับผมแกงส้มนะครับในเรื่องวัน
อันนี้มันมีกี่ใบอยู่ในนี้คะ
พี่แปมครับอันนี้ใบเยอะกว่าครับพี่
อะไร
อันนี้ใบเยอะกว่า
อ๋อ
ไปเล่นน้ำเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ
ฮะ คนละสี
จนแบบว่าโอ้ย
อันนี้คือค่าตัวพิธีกรวันนี้ใช่ไหม
ค่าแท็กซี่ค่าแท็กซี่
พี่อยากได้เยอะใช่ไหมฮะเดี๋ยวไปกับผมก็ได้พี่
น้องเอกนะอันสวัสดีค่ะแฟนๆแกงส้มทุกคนนะคะ แกงซ่า แล้วก็สวัสดีน้องๆที่บ้านมหาเมฆด้วยไม่ต้องตกใจพี่เป็นตุนนะโลก จะได้ไม่ต้องมาชี้แล้วก็ชี้แล้วก็กระเทยกระเทยกระเทยอย่างนี้ เอาเลยนะ
รู้จักไหมรู้จักตุ๊ดไหมครับรู้จักตุ๊ดไหมฮะ โอ้โหชี้เลย
ใครแซวตุ๊ดตุ๊ดมีสิ่งนะจ๊ะบอกให้ ตอนเราก็ต้องสอนเอาไว้ ชี้อะไร เพราะว่าเคยไปทำงาน แบบเนี้ยเรียนน้องๆเด็กก็แต่แบบเรียกน้องๆอย่างเงี้ยตัวยังเล็กๆอยู่เลย ไอตอนนั้นเรานะแบบว่าเราก็กลัวจะแบบเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กๆใช่ป่ะแล้วก็พูดครับครับน้องๆครับน้องๆครับเนี่ยแล้วก็มีอย่างเงี้ยหน่วยกล้าตายอยู่คนน่ะขึ้นมายืนเนี่ยประกอบหน้าเวทีแล้วก็ชี้พี่เป็นตุ๊ด
เออ
หลังจากนั้นอ่ะทั้งทีมอ่ะทั้งบ้านก็กรูเข้ามาเหมือนให้อาหารนกกระจา งั้นตกลงกันไว้นะไม่ต้องแซวว่าเป็นตุ๊ดนะลูก
ผมอยากรู้นิดนึง
ใครแซวว่าเป็นตุ๊ดโตมาจะเป็นตุ๊ด
เออ
มันเป็นคอนเซ็ปต์รายการ
นั่นไง
บอกเป็นอยู่แล้วเป็นอยู่แล้ว อะไรนะ
โอท็อปนะจ๊ะ
โอ้โห
สาวประเภทสอง
ผมว่าไอ้คนชี้เนี่ยตัวดีเลยพี่ดูหน้าสิ
หน้าผู้ให้ใช่แหม
เป็นเด็กเป็นเล็กเรารู้จักตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
ชาวโปรตีนนะครับ
หัดเป็นตุ๊ดแต่เด็กเลยนะ
ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ยังเหรอ
สรรหาอีกครั้งก็คือเพลง I Love Your Smile
เนี่ยกอไก่ถึงฮอนกฮูกยังไม่คล่องเลยอะไรเป็นตุ๊ดนี่รู้หมดแล้วนะคะ
ร้องด้วย
อันนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะตอนนี้น้องแกงกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะคะกับพี่ๆสื่อมวลชนคนตาบอดทั้งหลายนะคะ สื่อมวลชนเฉยๆเหรอ
ก็เฉยๆพี่ครับ
ไม่ตาบอดอ๋อ
ไม่ตาบอดไม่ตาบอด
เพราะที่ตอนไปประกวดนางงามได้รางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนคนตาบอด
โอ้
ใช้ความหน้าเอานะคะ
โปรตีนแต่ว่า
โอ้ยอะไรล่ะ
เสียงไม่ใช่พี่
อย่าแซวอย่าแซวน้อง
อย่าแซวอย่าแซว
อย่าแซวนะครับเคยโดนตุ๊ดเตะไหมฮะ
สวัสดีครับผมชาวโปรตีน
เฮ้ยพี่
เออ
เราสงกรานต์นี้นะครับก็ไปต้องไม่พลาดนะครับ
เรานะคะ อะไรนะ
อย่าสนุกกันจนแบบว่าลืมดูแลตัวเองนะครับ
โอ้โห
มึงเป็นนักเลงเหรอ
ครับดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างด้วยแล้วกันครับ
โอ้โห
งานนี้สนุกสุดๆไปเลย
แล้วเพื่อนฟาดหัวน้องเลยปังเลย อย่าไปตีกันไม่เอา
ครับ
นี่ถ้าเล่นกันนะตีจริงเลยจะโดนซ้ำทั้งคู่นะ
เออ
เห็นไหมล่ะแม่ดุวันนี้สนุกสนุกเดี๋ยวกินข้าวกินขนมกันด้วยเดี๋ยวมีเกมแล้วก็มีของรางวัลให้เล่นด้วยนะไม่เอาเหรอ
อยากได้ป่ะอยากได้ป่ะ
ทำไมอยากได้อะไรอ่ะบอกเดี๋ยววันนี้มีข้าวเดี๋ยวกินข้าวกันมีขนมแล้วก็มีเกมมีของขวัญด้วย ต้องการอะไรต้องการอะไรเราต้องการอะไร
เอากว้างไหมแค่นี้
อาทีละคนทีละ